แค่แบตหมด
ภาพเพลงพิพาท ใจเพลงร้อง
ปิดเสียง
ปิดไมค์
อันนี้เป็นปฏิบัติการลับสุดยอด ซึ่ง
บอกกันเลยสองคน
ใครๆเขาก็ทำกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิธีการบั๊กวิ่งไว ที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมเราขึ้นแค่ห้าแล้วทำไมอีกคนเก้าสิบแปดอะไรอย่างงี้เราก็อาจจะแบบว่ารู้สึกตัวลอยๆได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันไวมาก เออ เบอร์สี่อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง
เกาะธรรมดาปะ
เออ ไม่ได้มองเลยอะว่าเบอร์สี่ชุดอะไร
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง <laughs>
เหมือนโดน
คน โดนคนหรือโดนบอทไม่รู้อะ
บอท เลือด
น่าจะบอท
ลุกช้า
เนาะ
ดูดิ
บอทตรงนี้ก็โหดมาก ตอนนี้เราเลิกใช้กอซ่าไปแล้วนะครับ เราเอาปืน MK มาใช้ ปืนยอดฮิตในโหมดเมโทร <laughs>
ใช้แล้วมันโป่งขึ้นไหม
อะไรนะ
ใช้แล้วมันโป่งขึ้นใช่ไหม
มันโกงขึ้นใช่เพราะว่า damage มันแรงมาก และที่เราใช้อยู่มันเป็น MK วัน ไอ มันก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก
Damage headshot นะ
เออ ใช่ เป็น
ถ้ายิงหัว
<laughs> แต่ถามว่าโดนหัวไหม ไม่เคย ไม่เคยโดนเลย <laughs> ไม่เคยโดนจริงๆ เออ ยิงลงพื้นลงดินบ้างอะไรเงี้ย วันนี้เราก็มีเพื่อนมือหนึ่ง <laughs> มาเล่นด้วยนะครับ
อ๋อตี
อะไรนะ อะไรนะ
พอเงาเขาโดนตีทิ้ง
อ๋อ ตีทิ้งเพราะว่าไม่ค่อยออกใช่ป่ะ
อ๋อไม่ไม่ ผมออกไปคุยโทรศัพท์ไง ผมมาให้เขาเล่นกันไปก่อน
อ๋อ ตีทิ้งครับเออเราเป็นตัวสำรองอะเพื่อนเห็นเราเป็นตัวสำรองเดี๋ยว
ได้ของ ได้ของไป ยังไม่ได้ยิงไง
อืม <laughs> นี่นะครับก็คือ เอ่อ ความแรงของ MK ของเรา อันนี้ก็
เริ่มแบบสองบัคเข้าไปเปิดกล่องได้นะในเลสโซน
อืม ใช่ คือแบบ มีวิธีการเยอะแยะมากเลย
ใช่ แบบโหลดกระสุนเร็วก็มี
บั๊กเขาเรียกว่าบั๊กร้อยแปด <laughs> อยู่ที่เราจะทำได้หรือไม่ได้
เดินมาตามแล้ว สงสัย ตายบ่อย
อ่ารู้แล้วรู้ก็รู้แล้วว่าตายบ่อยหรือไม่บ่อย ขอลงก่อน
โอ้โห แล้วพับจีอย่างเงี้ย
กล่องม่วงนะครับ
เอาเลยครับ
เล่นกับเบียร์ก็แบบว่าไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> รอดน้อยอ่ะ
มันวิ่งกระโจนใส่
ต้องต้องเป็นติอะไรที่จะโคบเบียร์ได้อะ
ฝึกไว้ครับฝึกไว้
เดี๋ยวก็ช่ำชอง
อืม แต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนใหม่มาอีกคนหนึ่งนะ เป็นมือวางระเบิด
<laughs> เพื่อนตามบอกว่าแม่งเอาคนใหม่เข้ามาเล่นเล่นไม่ได้เลย
<laughs> ทำไม
น่าจะพาตีลมละ
อืม เราชอบไปดูติเล่นอยู่เลย นี่เราก็มีเพื่อนมาหนึ่งคนรับแบบว่าเป็นมือยิงระเบิดอ่ะ ยิงระเบิดเปิดจุดอ่ะเข้าใจคำนี้ปะ <laughs> ยิงระเบิดเปิดจุด
ติวสติล
จากจากที่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
มีตัว เนี่ยโมอยู่ เขาบอกมีตัว
เออ นี่ไงเห็นแล้ว
หน้าบ้านละ
ยัดไปยัดมันกัน
บ้านพัง
ไปดูหน้ามัน
น็อกหนึ่งนู่นอีกตัวหนึ่งนู่นอีกตัวหนึ่งข้างข้างคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
ตาย
หมด
โอ้ อันนี้คือมากับยอดฝีมือนะครับ
อันนี้ถ้ามีคนโพส
คือเอายามาเยอะมาก ยาน้ำ ประมาณเกือบยี่สิบกระป๋อง
อะไรนะ แล้วอี พัฒนาปกติเคตี้ ไม่เร็วขนาดนี้เพื่อนพัฒนา
อ๋อ <laughs> ไม่หรอก พี่พี่เบนซ์พี่เบนซ์เขา <laughs> ส่วนเราก็เรื่อยๆ ก็ได้ได้เบียร์แหละ เบียร์ชอบพาไปเล่น map สอง map สาม ก็เลยทำให้ คล่องขึ้น แล้วก็มีเดฟเออ
เปิดแล้ว
มีเดฟพาไปเล่น
ตามมันก่อนเลยนะ
เดี๋ยวผมออกก่อนเพื่อนตาม
ได้ได้ครับ <laughs> ตอนนี้มือหนึ่งของเราก็จะไปแมปโหดแล้วนะคะ แล้วก็เก็บของไม่ได้ เก็บอะไรมาเนี่ย
ก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง
เออกระเป๋าเต็มเฉย
ใช่กระเป๋าเต็มบ่อยมาก
skill แบกแบกของ จะบวกอีกตั้งแปดสิบ
อะไร
up skill เพิ่มน้ำหนักตอนแบก
อ๋อ
อ๋อ
ใครนั่งดูตามผมสองคนละ โอเคโอเคกำลังไปครับกำลังไปใจเย็นๆ
เขาเขารีบเขารีบเขาเบียร์มัน <laughs> เดี๋ยวเบียร์รอไม่ไหว พี่เวทลงใต้ดินเลยไหม
ลงไปก่อนเลย
โอเค
ไม่รู้บนหลังคาเลย คิดว่าไม่อยากละ
ตรงนี้ก็เป็นใต้ดินที่ไม่มืดมากนะ แต่ว่าเราไม่ชอบ อ้าวไม่ใช่ อยู่ทางโน้น มันจะแบบมองไม่เห็นนะ
อย่าลืมออกขวาไปห้องเล็กนะ
ในนี้ก็จะมีแบบ ของที่คนเขา อ๋อ ลืมไปกระเป๋ามันเต็ม
เออแค่ลงมาฟาร์มเออฟาร์มได้ฟาร์มได้ฟาร์มได้
เออ ก็ ก็ฟาร์มนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ออก
ฟาร์มให้หมดอ่ะอันไหนแพงกว่าก็เก็บ
อืม เหมือนมาช่วยใช้ยา ทำให้กระเป๋าเบาลง เหมือนมาช้อปปิ้งนะครับ เราเจออะไรที่ราคาแพงๆเราก็จะเก็บอันนั้น
โอ้เขาลงมาจริงเลยแพ้ ไม่มีใครตายกันเลย กำลังฟาร์มห้องใหญ่อยู่
เออฟาร์มเลยคือแบบมองขี้เกียจขี้เกียจหาขี้เกียจหากล่อง อันนี้ก็เป็นกล่องยา <laughs> ตอนนี้กระเป๋าเราเต็มไปหมดแล้วครับ ขึ้นดีกว่า
อ่ะไปไป อ่ะ
เออผิดทาง
ทางไหนก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งตรงไปนี่เลย
ระวังคน
เออมีตรงนี้ยังไม่เปิด เดี๋ยวเราลองเปิดดู เออมีของฟ้านะ ราคาแพงอยู่
กระเป๋าเต็ม
เออ เดี๋ยวเราจะเก็บ เอาอันนี้ทิ้ง แล้วเราจะเก็บอันแพงขึ้นไป
บอสเกิดกลางตู้ ตู้กลับอยู่ทางเอาพอร์ต
ปะ กลับเลย เพราะว่ากระเป๋าเต็มหมดแล้ว ถ้าไปยิงบอสก็เก็บของไม่ได้เปลืองพื้นที่ เอ้ยเปลืองลูกกระสุน
กลับทางปีกก็ได้ อืม
ติ ติกลับทางไหนอะ
ทางนี้ ตู้สอง เราไม่รู้ว่าบอสยิง ยิงยิงหรือยัง
กระเป๋าแน่นมากตอนนี้กระเป๋าเซฟ ก็แน่น คือเต็มไปหมด
เราผู้หญิงไปตี้เดียวไม่ใช่เหรอ
ฮะ